สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อมครับ
ครับผม
ครับมาที่ข่าวแวดวงการศึกษานะครับหลังจากที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านใหม่เข้ารับตำแหน่งนะครับพงเทพเทพกาญจนาเมื่อวานนี้ห้าพฤศจิกายนก็มีการมอบนโยบายให้แก่ผู้บริหารองค์กรหลักและก็หน่วยงานในกำกับของกระทรวงนะครับในการต้อนรับและก็ร่วมพิธีนะครับซึ่งนโยบายหลักๆของท่านรัฐมนตรีท่านใหม่ท่านก็บอกว่าให้ช่วยพัฒนาการศึกษาอย่างเข้มแข็งนะครับโดยอาศัยผู้ที่มีความรอบรู้ทั้งภายในภายนอกกระทรวงการศึกษานั้นถือว่าเป็นหัวใจในการแข่งขันของประเทศนะครับแล้วก็ให้กระทรวงศึกษาธิการนะครับมีบทบาทในการขับเคลื่อนด้านอื่นๆของรัฐบาลไม่เน้นเฉพาะทางด้านการศึกษานะครับซึ่งประกาศนโยบายกระทรวงศึกษาธิการที่ชัดเจนที่จะขับเคลื่อนก็มีเรื่องของการเร่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาและคุณภาพผู้ศึกษานะครับการผลิตคนให้ ตรงกับความต้องการภายในประเทศนะการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมการพัฒนาครูอาจารย์การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้เป็นประโยชน์ การสร้างโอกาสทางการศึกษานะครับเช่นสร้างโอกาสทางการศึกษาการ ศึกษาตลอดชีวิตนะครับนโยบายการนำสันติสุขมาสู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็การแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะนะครับโรงเรียนสีขาวนะฮะจะต้องจัดให้มีนะครับเรื่องของแท็บเล็ตก็เหมือนกันท่านบอกว่าจะต้องขับเคลื่อนเดินหน้าไปตลอดนะนอกจากนั้นก็มีการวิจัย ในการพัฒนาขับเคลื่อนทางด้านการศึกษามีกองทุนตั้งตัวได้นะครับเร่งผลักดันการปฏิรูปการเมืองนะครับเพื่อให้มีรัฐธรรมนูญของประชาชนเรื่องของงบประมาณท่านก็บอกว่าควรจะดูแลการเบิกจ่ายนะครับให้ใช้ในการพัฒนาการศึกษาอย่างเต็มที่อย่างสมบูรณ์แบบอย่างมีประสิทธิภาพในการทำงานนั้นท่านรัฐมนตรีบอกว่ายึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะหรือว่า good governance นะครับหลักธรรมาธิบาลการประสิทธิภาพนะครับในการทำงานนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กนะครับจะต้องจัดแล้วจัดให้มีอย่างมีประสิทธิภาพนะครับนี่ก็คือท่านนโยบายของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการท่านใหม่นะครับมาที่ท่านศรีชัยพรประชาธรรมนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการภารกิจเสริมสร้างและพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติราชการท่านบอกว่าเรื่องของการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามคุณวุฒิการศึกษาตามนโยบายของรัฐบาลนะครับในการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุวุฒิปริญญาตรีนะครับในอัตรา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับโดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานะสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมทั้งการปรับเงินเดือนชดเชยนะผู้ได้รับผลกระทบจากการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุใหม่นะครับโดยให้มีผลบังคับใช้กับการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุนั้นนะครับปรากฏว่าตอนนี้ก็มีผู้สอบถามท่านเข้าไปเยอะนะครับในวันนี้ทางกคศ ก็ได้ชี้แจงทำความเข้าใจมายังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาว่าสำนักงานกคศนะครับได้เตรียมจัดทำตารางอัตราเงินเดือนแรกบรรจุของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งตารางการปรับเงินเดือนชดเชยนะครับผู้ได้รับผลกระทบจากการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุใหม่แล้วนะครับโดยทุกคนนะฮะทุกคน ที่บรรจุนะครับจะรวมกับเงินค่าครองชีพชั่วคราวก็จะมีรายได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเจริญพรคำจารย์เนี่ยบรรจุตอนแรก สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทนะครับเมื่อปี สามสิบ ตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบห้า ปีนะตอนนี้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับลูกหลานนะต้องตั้งใจทำงานกันหน่อยนะครับอย่างเช่นนายคอนะยกตัวอย่างนายคอเนี่ยวุฒิปริญญาตรีหลักสูตรห้าปีตำแหน่งครูผู้ช่วยบรรจุก็เงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทแต่ว่าเมื่อถึงวันที่หนึ่งมกราคมก็จะรับปรับเงินเดือนชดเชย สองจุดห้า ขั้นโอ้โหนะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนายจอนะยกตัวอย่างเช่นนายจอเนี่ยคุณวุฒิปริญญาเอกนะครับตำแหน่งครูรับเงินเดือนอันดับคศหนึ่งขั้น หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ บาทก็จะได้รับปรับเงินเดือนชดเชยนะเพิ่มขึ้นไป สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาทหรือว่า ห้าจุดห้า ขั้นนะครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ผู้ที่ผลกระทบอื่นๆนะครับทางกคศก็จะได้แจ้งเป็นตารางเงินเดือนรายละเอียดนะครับไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อที่จะแจ้งให้คุณครูบาอาจารย์ของเราได้รับทราบนะครับโอ้น่าจับตาครับนี่เป็นน่าจับตาเรื่องความเปลี่ยนแปลงที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะฮะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ช่วงนี้นะครับมีการเขาเรียกว่ามีการสรรหาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะที่น่าจับตาลงพร้อมก็มีท่านรองศาสตราจารย์ดรจำนงวงศ์ชาชมนะซึ่งอาจารย์ผู้มากล้นประสบการณ์แล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะฮะเสนอชื่อเสนอตัวนะฮะเข้าเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะฮะที่สำคัญท่านรองศาสตราจารย์ดรจำนงลงพร้อมครับเป็นคนนครพนมนะฮะข่าวดีจากท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายนะครับ ช่วงนี้มีข่าวการเสียชีวิตของผู้บริหารหลายท่านครูบาอาจารย์ของเรานะครับทางสมาคมเขาเรียกว่าอุปนายกสมาคมพสนนะฮะได้ขยายเวลารับสมัครสมาชิกพสนนะครับเป็นอายุไม่เกินห้าสิบห้าปีนะฮะอายุสามสิบห้าปีแต่ไม่เกินห้าสิบห้าปีขยายถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีหน้านะครับท่านใดที่ยังไม่สมัครรีบสมัครด่วนเลยนะครับฝากประชาสัมพันธ์มาจากท่านผู้อำนวยการสถานวารีนะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาราชควายสพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับบอกว่าตามที่โรงเรียนบ้านนาราชควายได้จัดผ้าป่าการศึกษาและรวมศิษย์เก่าเก้าสิบสี่ปีนาราชควายนะครับเพื่อสร้างห้องสมุดของโรงเรียนนะครับเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมานะครับทางโรงเรียนขอขอบพระคุณศิษย์เก่าเพื่อนพ้องน้องพี่คณะครูอาจารย์และก็ทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะครับและช่วยเหลือสนับสนุนผ้าป่านะครับได้ยอดผ้าป่าการศึกษาทั้งสิ้นโอ้ยน่าดีใจเหลือเกินนะฮะท่านผอสถาน หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับซึ่งทางโรงเรียนก็จะนำไปสร้างห้องสมุดเรียกว่าห้องสมุดคุณภาพห้องสมุดมีชีวิตนะฮะขอบคุณผ่านห้านาทีเพื่อนครูนะครับวันนี้ท่านผู้ในการสว่างโกษาแสงนะครับผู้ในการโรงเรียนบ้านนาโพนะครับประธานกลุ่มเครือข่ายร่มสนศรีสงครามนะครับขอเชิญท่านผู้บริหารนะครับในกลุ่มเครือข่ายได้ประชุมพร้อมกันนะครับเรื่องของการแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่ายวันนี้หกพฤศจิกายนนะครับเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงเรียนบ้านนาโพนะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์มาจากท่านผู้อำนวยการบุญธรรมสิทธิภานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหาดกวนนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ ทางโรงเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหาดกวนลูกๆนักเรียนนะครับขอบพระคุณผู้มีจิตศรัทธาพี่น้องชาวบ้านหาดกวนบ้านหนองบัวหลวงบุตรหลานที่ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับในการบริจาคเงินนะครับสมทบทุนสร้างศาลาอเนกประสงค์นะครับโรงเรียนบ้านหาดกวนเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสาม บาทนะครับฝากขอบพระคุณทุกท่านผ่านห้านาทีสำหรับเพื่อนครูครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ